ความเดินตอนที่แล้ว สีแดง อืม Fuck ไอ้เหี้ยกูตาย <laughs> ไอ้โง่ มึงเปิดประตูไม่ได้อะไรควายเอ้ย อย่า เฮ้ยมึงไม่ มึงมีแรงเปิดกูไปละ อ๋อ อ่า นี่ไปได้ ไปต่อเลยละกัน ไอ้เชี่ยไอ้ ไอ้ซา ไอ้ What the fuck โอ้โหมึน
The game is over. You won. Come back and Mommy will give you the code.
จะให้ของไงโคตรเหี้ยอะไรไม่เชื่อ
The game is really hard. So simple. You, Mommy.
ผมโกงตรงไหน ผมก็ไม่ได้โกงนะ ไม่ แม่เรียกอย่างเดียวเลย แม่งเอ้ยไม่แคร์หาแล้ว ไปละ แม่งพูดพูดตาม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 กูอย่างเดียวเลย เล็งดีๆ ไม่ให้รู้เว้ย ไม่ให้รู้อยู่ไหน โอ้โห หลอนผมไม่ชอบอะไรอย่างนี้เลย ทางนี้ เออมีทางนี้นี่แหละ ไป ไปครับ เอออะไร ไม่รู้ มีสองปุ่ม รีบกดก่อน โอเค Nobody live without a toy ชิบหายแล้ว ก็คือต้องไปทางนี้ โอเค ไปเอาตุ๊กตาแกไปทางนี้ ไปเอาตุ๊กตาก่อน เราต้องเอาตุ๊กตา เชี่ยวตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลย อันนี้ขึ้น นี่ลง งั้นเราขึ้นก่อน อ๋อ ต้องกดค้าง โอเค ไป มานี่ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ อ๋อ นี่นี่มี มีกลุ่ม มีกลุ่มให้กด ไป โอเค ไปทางนี้ เออ ไปทางนี้ เยี่ยม อ่ะ แล้วทางนี้ แล้วก็ลงดูดิ โอเค ได้สักที เตรียมใส่ตุ๊กตาแล้วกูเตรียมหนีละ ที่เวรแบบนี้ไม่อยู่แล้ว อีกสองใส่ครับ เออ เสียที เวรเอ้ย กินเวลาไปตั้งเยอะเลย ตอนนี้คุณแม่กำลังไล่ล่าเราอยู่นะ สอง puzzle เรามาเช็คดูก่อนว่ามีอะไรน่าสงสัยหรือเปล่า มีอะไรข้างในนู่นน่ะ อืม เปิดไม่ได้ โอเค อ๋อ อันนี้อันที่สอง แปลว่า แปลว่าอันนี้น่าจะต้องมาทำทีหลังป่ะ เพราะว่าเรายังไม่เปิดประตูเลย ใช่ อ่าฮะ โอ้โอ เขาบอกว่าห้ามจับนะ อ๋อ แค่นี้อันเดียวเนี่ย อ๋อ สิบวิครับ เร็วครับ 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 โอเค โอ้ my god ไปข้างหลังครับ ไป ไอ้ What the มึนเลยอ่ะเชียร์แล้วไง
I asked you to play fair, and you cheated!
กูชี้ตรงไหนกูไม่ได้โกง
Hate cheaters! Now, we're going to play one
เออ
last game!
เออ ไม่เล่น
It's called Hide and
ไม่เอา ไม่เอา
Ten, nine, eight, seven, six, five,
Four three two
two.
เร็ว เร็วเฮ้ยมึงมาจากไหนเนี่ย บอกซ่อนแอบ จะเล่นซ่อนแอบกับเรา เอาเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห กระตุก อื้อหือ อืมเล่นซ่อนแอบถึงกับค้างเลยทีเดียวเชียว ลงครับ โอเค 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 เราปลอดภัยแล้ว โห เราวิ่งมาไกลแล้วนะ เออ ทางนี้ อ๋อ เครน อยู่ตรงนี้นี่เอง เว้ย แล้วทำไมมองไม่เห็นตั้งแต่แรกวะ โอเค ปิดไปละ เอา อากดไม่ทัน ไอเวรเอ้ยอยากได้อ่ะ อยากได้อ่ะ กลับคุณแมวได้ไหม ทำไมเหมือนที่นี่คุ้นๆจังวะ คุณแม่รู้ทุกอย่าง เย้ย อ่ะ เคยต่อสายไฟเลยอะไร อ๋อ ไอ้เจี๊ย เดี๋ยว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 ดูใหม่อีกรอบดิ หนึ่งคือแดง สองคือน้ำเงิน เขียวคือโอเคสาม โอเค อ่ะได้ละ ไป รีบไปเลยก่อนที่มามีจะมาแม่ขยาวคุณแม่ขยาวมาแล้วคุณแม่ขยาวมาแล้ว คุณแม่แกมาแล้ว โอ้ขนลุก โอ้ย ชิบจะทำยังไงเนี่ย What the What What the fuck อะไรวะนั่นอะ What the fuck โอเค อืม มาดูสิ ไอ้นี่เหมือนต้องการ ไอ้นี่ปะ ไม่ใช่อุปกรณ์ ปับ โอ้ โอเคโอเคโอเค เออมันอ๋อนี่ไงเรื่องไอ้พวกนี้หรือเปล่า เออนี่แหละที่ต้องการ ใส่เข้าไป โอเคใส่เข้าไปแล้วทำอะไร ไปรอบนึง เอาเขาให้ โอ้ อะไร โอเค Pick up gear นั่นนี่คือร้อยก็ ใส่ตรงนี้ หมุน อ่านี่ไปได้ ไปต่อเลยละกัน ไอ้เชี่ยเอาอีก เอาละเดี๋ยวเวลาเจอคุณแม่ตรงนี้ คุณแม่มาแล้ว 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 กูแอบนี่เลย มาเลยมาเหยียบอันเนี้ยมาเหยียบเลย อ้าว ไอ้เหี้ย มาแล้ว อย่าอย่า มาทางนี้มาทางนี้ จะไปไหนนั่นน่ะ ฮะ มันไม่หล่นวะ What the fuck What ทำหาอะไรของมันวะน่ะ โอ้โหคุณแม่คุณแม่ทำอะไรนะ อุ้ยเย้ยเอาอีกแล้ว โอ้ เร็ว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  เอออ้ายเชี่ยชิบหายละ ทางนี้ทางนี้ อีกสอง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  ไม่มีอะไรน่ากลัวทั้งนั้น ชบ ชบ โดดลง ไป วิ่ง วิ่ง ฉีกขวา ฉีกขวาอีก ฉีกขวา ฉีกซ้าย ผ่านขึ้น ขึ้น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  โอเค โอเคไปต่อ เฮ้ยชุบ ทางไหน เร็วเร็วเร็ว เร็ว เออรอดแล้ว รอดแล้วทุกคนโอ้รอดเสียที คุณแม่คุณแม่แม่งน่ากลัวจังวะ เร็วดิไอ้ไอ้ เชี่ย เอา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 แล้วเอาแล้วอืม
What have you done?
ไม่รู้กดปุ่มเฉยๆโอ้ shit โอ้ shit โอ้ shit โอ้ อ่ะ โอ้ตัวหาเลยนะนะ The fuck ตัวหาอะไรวะ โอ้ โอ้ กอดตัวเหี้ยอะไรวะเมื่อกี้มืออะไรก็ไม่รู้เหมือนเหมือนมือตัวอะไรสัก ติดเหี้ยอะไรวะ เหมือนมือของตัวอะไรสักอย่างอ่ะหมี อะไรไม่รู้ อืม อืมกลับออกมาได้สักทีทุกคน โอ้ เชี่ยวหัวใจจะวายไอ้สัสโอ้ น้อง
Did you kill her? Good.
ฮะจัดการเรียบร้อย แล้ว
I'll board the train.
อ่า
We need to leave.
ใช่เราต้องออกไปแล้วทำไมดูหลอนๆวะ ไปทางนี้ โอเค ฉึกจักฉึกจักปูนปูนทำไมน้องดูหลอนๆอะน้องแอนนาเบลอะ อ้าว โอเค โอเคจัดการคุณแม่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน เปิดประตู เอาละมาละเอ่อก็ต่อย ตัวนี้แล้วตัวอะไรไม่รู้แล้วก็คุณแม่ กระต่าย อืมนี่แหละถูกต้องแล้วอืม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  ต่ายตัวนี้ตัวชื่ออะไรไม่รู้แล้วก็คุณแม่ถูกแล้วนะกระต่ายตัวนี้ตัวชื่ออะไรไม่รู้แล้วก็คุณแม่นี่ อ๋อ แดงเหลืองแดงฟ้า หรือแดงเหลืองแดงฟ้าอย่างเงี้ย สี่สองหนึ่งสามสี่สองหนึ่งสามสี่ สอง ก็คืออ่ะ ไอคอนต้องเป็นตามนี้เนาะโอเคแล้วก็ไอคอนสีที่ต้องกดก็คือตามนี้เลยสี่สองหนึ่งสามให้เป็นเลข สัตว์เอ้ย โอ้กดได้ก็ไม่บอกไอ้สัตว์ สี่สองหนึ่งสาม เออ ชูชู ไปกันออกไปจากที่นี่ ชูชู จุกจัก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 ชิวชิว ปูนปูนอย่ามีอะไรมาขวางเลยนะจะออกไปดีๆแล้วและไม่กลับมาที่นี่เป็น อย่างเด็ดขาด สวย เอา
I was so scared she'd put me back in that case.
อ๋อนี่เบ อ๋อโอเค แอนนาเบลมาแล้ว
But you saved me.
แน่นอน
You're perfect, too.
เอ้า
Perfect to lose. I'm sorry, I can't let you leave.
หึ What
I've never met anyone like you. <laughs>
เอ้าสัง งั้น
Do you know how long I've been stuck in that case?
ตุ๊กตาไม่ให้ผมออก
Well, too long. I had so much time to think and reflect.
ปล่อยกูออกไป
Time to figure out exactly what I would do when free. We'll set things right.
What the fuck
Terrible things have happened. But I know that whatever I need you to do, you're capable.
จู่ๆก็ไม่ได้ออกทุก คน
We will. What
เครียดละอืม อืม เพิ่ม speed เลย อืม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยอยากอยากหยุดอยู่อยากหยุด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 เดี๋ยวนี้ อืม โอ้โอ้ shit โอ้ shit ไม่นะ โอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ยแล้วเชี่ยแล้ว เออ อะไรวะเนี่ย ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จบกันไปแล้วนะครับผมกับเกม Poppy Playtime Chapter สอง Fly in the Web แม่ part นี้ก็ค่อนข้างจะยาวเอาเรื่องนะทุกคน โอ้โห นานมากๆ แล้วก็สนุกมากๆ puzzle ก็ค่อนข้างยากขึ้น แล้วเนื้อเรื่องก็ยาวแล้วก็มันขึ้นละใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สนุกๆ ผมอยากจะขอฝากทุกคนให้กด subscribe ด้วยนะครับกำลังใจให้ผมทำไปเรื่อยๆนะฮะผมมีกำลังใจมากๆ ทุกครั้งที่ใครก็ตามนะครับผมมีแค่หนึ่ง subscribe เพิ่มขึ้นมาผมก็มีกำลังใจมากเลย ติดขัดยังไงคอมเมนต์กันได้ครับผม ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าใน chapter ใหม่ ว่าเราจะเจออะไรกันอีกนะฮะสำหรับ part นี้ก็ลากันไปก่อน bye bye นะครับผมทุกคน คุณแม่
What's the time?
แดกเลย ว้าวเซอร์บอร์ด ยิ้มทุกวัน ในคืนอันวันเหน็บหนาว
The wind's really scary. I can't sleep.
Hey, we'll be okay, guys. I promise. All winds blow away. Eventually.
Catnap!
Catnap! Please, help us go to sleep, Catnap!
We need it, Catnap!
Please help us!
Sleep, sleep, sleep!
What the fuck ยังร้อนอะ What?
Everyone knows Huggy Wuggy and Poppy Playtime, but are your children safe from Playtime Co's latest toy? What you've seen here is Playtime Co's own Smiling Critters, a limited series cartoon meant to celebrate the release of the toys sharing its name. Yet both now face the fire sparked by the inclusion of one key member. This is Catnap. And like the others of his line, you just pull his little tail and seems innocent enough. However, parents across the country report their children experiencing strange and often violent nightmares. And beside them, their little grinning Catnap doll. Now, with controversy growing, Playtime Co. has announced the recall of all Catnap toys from the Smiling Critters line, his image cleared from all promotional material. But damage already done, will disappearing be that easy? The exact cause of these incidents still unknown, only one thing appears glaringly certain. Your children are not safe with Catnap.
Poppy Playtime ภูมิใจนำเสนอ Chapter สาม Cat Nap.